ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือการเอาข้าวเหนียวไปแช่ แล้วก็มาตำใส่กับพริกค่ะ น้ำใบย่านาง พริกตามใจชอบ เริ่มต้นจากการนำน้ำย่านางนะคะ ลงไปผสมกับหน่อไม้ต้มนะคะ ตอนนี้ยังไม่ตั้งไฟนะคะ ยังไม่ได้เปิดไฟค่ะน้ำใบยะนางค่ะ เทลงไปในหม้อที่เราใส่หน่อไม้ต้มไว้ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดี ลำดับต่อไปก็จะเป็นน้ำข้าวเบือของเรานะคะ น้ำข้าวเหนียวแช่นั่นเองที่ตำใส่กับพริกแล้ว ตอนนี้เปิดแก๊ส เปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเดือดแล้วจากนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไป คนนะคะ คนเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อน้ำเดือดแล้วมันจะติดหม้อนะคะ เราจะต้องคนน้ำข้าวเบือของเรานะคะ ให้ละลายดีค่ะ พยายามคนเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระชอนที่เราใส่ปลาร้าลงไปนะคะ เป็นการกรองเพื่อไม่ให้เศษก้างของปลาร้าลงไปในแกงของเราค่ะ เมื่อเดือดนะคะ เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ปรุงรสด้วยผงชูรสเกลือ น้ำปลา ชิมรสชาติดูนะคะ เอาที่เราชอบ จากนั้นน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเราจะเติมผักค่ะ ผักต่างๆที่เรามี ตัวนี้จะเป็นยอดฟักทองดอกฟักทองค่ะ มีเห็ดก็ใส่เห็ดตามใจชอบได้ ใส่ผักเยอะๆอร่อยดีนะคะ แกงหน่อไม้กินเที่ยงวันนี้ค่ะ แซ่บๆเลย ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่เราจะพบกันในคลิปดีๆต่อๆไป ตอนนี้เราก็จะใส่ชะอมแล้วก็ใบแมงลักลงไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ให้เขาเดือดดีนะคะ ชิมรสชาติตามที่เราพอใจแล้ว เดือดแล้วเป็นอันเสร็จค่ะ แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตักเสิร์ฟเลย มาค่ะ กินข้าวเที่ยงกับส้มค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะวันนี้ อร่อยอร่อยแซ่บนัว ตักเสิร์ฟเลย กินร้อนๆ อร่อยค่ะ นี่เลย หอมกรุ่นมากๆ พร้อมเสิร์ฟ มาค่ะ กินข้าวเที่ยงกันค่ะ บ๊ายบาย